ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เรารู้สึกเกลียดครอบครัวตัวเองและดูเป็นลูกอกตัญญูไหม เราเป็นเด็กมัธยมปลายที่ทุกคนบอกว่าโชคดีเพราะพ่อแม่มักจะคอยเอาใจใส่ไม่ดุไม่ด่าแต่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่พวกเขาทำต่อหน้าคนอื่นพ่อเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างเฉยๆไม่อะไรกับใครเขาให้เงินเรากินขนมและหลายๆอย่างที่คนเป็นพ่อทำส่วนแม่เราเป็นคนที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จะบอกว่าคุมไม่ได้ก็คงไม่ถูกเพราะต่อให้เขาโกรธเรามากแค่ไหนถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาก็จะปั้นหน้ายิ้มแย้มแต่พอกลับมาถึงบ้านเขาก็จะด่าเราตีเราพูดจาประชดประชันใส่ เราเจอแบบนี้มาตั้งแต่เด็กและทุกครั้งที่เราโดนก็คือต่อหน้าพ่อแต่พ่อเราไม่เคยทำอะไรเลยเขานั่งดูโทรทัศน์แบบไม่สนใจอะไรส่วนแม่ก็ไม่สนใจอะไรเอาแต่ด่าเราเรารู้ความลับของแม่หลายอย่างแต่ก็ไม่ได้บอกใครจนวันหนึ่งเรารู้สึกทนไม่ไหวที่จะอยู่กับแม่เราเลยบอกความลับเรื่องหนึ่งของแม่ไปซึ่งก็คือแม่มีชู้